ต้อนรับทุกท่านเนาะเข้าสู่ Morning Live ประจำเช้าวันพฤหัสที่ 23 ธันวาคม 2564 ปลายปีแล้วเนาะ ก็ วันก่อนเนี่ยก็จะมีการพูดถึงกันว่าจริงๆเนี่ยช่วงปลายปีเนี่ยเป็นช่วงที่เราเนี่ยเริ่มวางแผนเริ่มตั้งเป้าหมายชีวิตของเราได้ ใช่ไหม คือส่วนนี้เนี่ยก็คือเป็นส่วนที่เราเนี่ย เราจะทำธุรกิจเนาะ เราต้องมีเป้าหมายเราต้องมีความฝันที่ชัดเจน นะครับ วันนี้ก็จะมาพูดถึงเครือข่ายที่ 6 โอกาสที่ 5 โอกาสในการสร้างฝันที่เป็นจริงนะครับก่อนอื่นก็ขอแนะนำตัวนะครับชื่อเกรียงศักดิ์คงวัฒนานนท์ชื่อเล่นชื่อโกนะครับ ผู้แนะนำเข้าสู่ธุรกิจนะครับ ก็พี่ยาคุณนารินทร์พิทักษ์ทานะครับแล้วก็โค้ชผู้ให้การส่งเสริมสนับสนุนนะครับ เรืออากาศตรี Pairat Janpum นะครับพี่ต้อมของเรานี่เองนะครับ ก็ขอเริ่มเลยนะครับ มีคนเป็นจำนวนมากที่ไม่มีความฝันอะไรเลยนะครับ เพราะว่าความฝันเนี่ยเป็นสิ่งที่มีต้นทุน เรามาดูเนาะว่าต้นทุนคืออะไร โรเบิร์ตคิโยซากิและภรรยานะครับได้มีโอกาสเข้าร่วมงานสังสรรค์ผู้นำระดับสูงในธุรกิจเครือข่าย ท่านหนึ่งที่จัดขึ้นที่เครือข่ายของเขา มีพื้นที่ถึง 17,000 ตารางฟุต ในโรงรถเขามีรถจอดถึง 8 คันหนึ่งในนั้นคือรถลิมูซีน นะครับ นอกจากนี้เนี่ยยังมีของเล่นอื่นๆเก็บอยู่ด้วยนะ ตัวบ้านและของเล่นเนี่ย ทำให้โรเบิร์ตและภรรยาเขาประทับใจมากเลยทีเดียว แต่สิ่งที่ประทับใจโรเบิร์ตมากที่สุดก็คือชื่อถนนที่บ้านเขาตั้งอยู่ เมื่อโรเบิร์ตถามว่าเขาทำอย่างไรถึงได้ตั้งชื่อถนนโดยใช้ชื่อสกุลของเขาได้ เขาตอบว่าง่ายมาก ผมบริจาคเงินสร้างโรงเรียนประชาบาลสร้างห้องสมุด ทางการก็เลยตั้งชื่อถนนให้เป็นเกียรติกับผม คำตอบนั้นทำให้โรเบิร์ตได้รู้ว่าความฝันของนักธุรกิจรายนี้นั้นใหญ่กว่าตัวโรเบิร์ตมาก ตัวโรเบิร์ตเองไม่เคยมีความฝันที่จะมีชื่อสกุลเป็นชื่อถนน หรือบริจาคเงินเพื่อสร้างโรงเรียนสร้างห้องสมุด เมื่อกลับจากบ้านของเขาในคืนวันนั้น โรเบิร์ตได้ตระหนักดีว่าถึงเวลาแล้วที่โรเบิร์ตต้องเพิ่มขนาดความฝันของเขาสักที โอกาสสำคัญโอกาสหนึ่งที่โรเบิร์ตได้พบในธุรกิจการตลาดแบบเครือข่ายคือ ธุรกิจการตลาดแบบเครือข่ายเน้นถึงความสำคัญของการสร้างความฝัน ผู้นำระดับสูงที่โรเบิร์ตได้มีโอกาสไปเยี่ยมไม่ได้นำสิ่งต่างๆออกมาแสดงเพื่อเป็นการอวด แต่เขาได้พูดกับกลุ่มของโรเบิร์ตฟังถึงการใช้ชีวิต จากความสำเร็จของเขา เพื่อให้กำลังใจ พวกเราให้รักษาความฝัน ไว้ให้ได้ เราไม่ได้หมายถึงบ้านหลังใหญ่หรือของเล่น หรือแม้แต่ราคาของของเหล่านั้น แต่กำลังหมายถึงการให้กำลังใจแก่ผู้อื่นให้เกิดความฝันต่างหาก จากหนังสือเรื่องพ่อรวยสอนลูก โรเบิร์ตได้เล่าเรื่องของพ่อจนที่มักพูดเสมอว่า พ่อไม่มีเงินซื้อมันหรอก และโรเบิร์ตก็ยังได้พูดถึงพ่อรวย ที่ห้ามไม่ให้ลูกชายของท่านและตัวโรเบิร์ตเองพูดคำเหล่านั้น พ่อรวยได้สอนว่าให้เราพูดว่าเราสามารถซื้อมันได้อย่างไร แต่ด้วยคำพูดที่ดูธรรมดานั้น พ่อรวยบอกให้รู้ว่าความแตกต่างมันมากมายเลยทีเดียว ท่านพูดว่าเมื่อลูกถามตัวเองว่าผมจะซื้อมันได้อย่างไร คำพูดนี้จะทำให้เรามีความใฝ่ฝันมากมาย พ่อรวยยังสอนอีกด้วยว่าระวังคนที่จะทำลายความฝัน ไม่มีอะไรที่จะเลวร้ายไปกว่าการที่เพื่อนหรือคนรักมาทำลายความฝันด้วยความรู้เท่าไม่ถึงการของเขา ขอย้ำคำว่ารู้เท่าไม่ถึงการนะครับ อย่างเช่นคำพูดที่ว่าเธอทำมันไม่ได้หรอก มันเสี่ยงเกินไป เธอรู้ไหมว่ามีกี่คนแล้วที่ล้มเหลว อย่างโง่ไปหน่อยเลย เธอไปเอาความคิดแบบนี้มาจากไหน ถ้าเป็นความคิดที่ดีจริง ป่านนี้คนอื่นเขาไม่ทำกันหมดแล้วเหรอ โอ้ย ผมเคยทำแล้ว ผมบอกให้ก็ได้ว่ามันเป็นไปไม่ได้เพราะอะไร จุดสังเกตหนึ่งที่เราสังเกตได้นะครับ คนที่ชอบทำลายความฝันของผู้อื่น จริงๆตัวเขาไม่ได้ชอบนะ แต่เพราะเขาเป็นคนที่ล้มเหลวมาก่อน และเมื่อคุณกลับไปดูพีระมิดการเรียนรู้ จะเห็นได้ว่าความใฝ่ฝันเป็นเรื่องที่มาจากการเรียนรู้ด้านจิตวิญญาณของพีระมิด ส่วนคนที่ชอบทำลายความฝันมักเป็นพวกที่เรียนรู้มาจากด้านอารมณ์ คือเขาเกิดความกลัวขึ้นมาที่จะทำให้สำเร็จ แต่จิตวิญญาณเนี่ยจะช่วยผลักดันให้เราเนี่ยเอาชนะความกลัวแล้วก็ทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะเอาชนะอารมณ์ สติปัญญาและทักษะทางกายได้ แล้วทำไมความใฝ่ฝันจึงสำคัญ พ่อรวยอธิบายความสำคัญของความใฝ่ฝันไว้อย่างนี้ว่า ความร่ำรวยและความสามารถที่จะซื้อบ้านหลังใหญ่ ไม่ใช่เรื่องสำคัญ ความสำคัญอยู่ที่ความมานะพยายาม อยู่ที่การเรียนรู้ และอยู่ที่ความพยายามอย่างเต็มที่ที่จะพัฒนาศักยภาพที่อยู่ภายในตัวเอง จนสามารถซื้อบ้านหลังใหญ่นั้นได้ต่างหาก กระบวนการที่เปลี่ยนตัวเราเองจนสามารถที่จะซื้อบ้านหลังใหญ่ เป็นตัวสำคัญ คนที่ฝันเล็กจะปล่อยให้ชีวิตอยู่ไปวันๆแบบคนจนทั่วไป อย่างที่พ่อรวยเคยพูดไว้ว่า มันไม่ใช่ตัวบ้าน ชารอนและตัวโรเบิร์ตเองเคยได้เป็นเจ้าของบ้านขนาดใหญ่มากถึง2หลัง และเขาเห็นด้วยว่าขนาดของตัวบ้านหรือความเป็นคนรวยไม่สำคัญ ขนาดความฝันต่างหากที่สำคัญ ตอนที่โรเบิร์ตและภรรยาถังแตก เขาตั้งเป้าหมายว่าถ้าเขามีเงินล้านเมื่อไหร่เขาจะซื้อบ้านหลังใหญ่ และเมื่อถึงวันที่ธุรกิจของเขามีกำไรมากกว่าล้านเหรียญ เขาก็ได้ซื้อบ้านหลังใหญ่หลังแรกของเขา ไม่นานเขาก็ขายมันไป เพราะเขาต้องการที่จะบรรลุฝันใหม่ ขอย้ำว่าบรรลุฝันใหม่นะครับ พูดอีกนัยหนึ่งก็คือการมีบ้านและการมีเงินล้าน ไม่ใช่ความฝันอีกแล้ว บ้านและเงินเป็นเพียงสัญลักษณ์ของคนที่สามารถบรรลุความฝันเท่านั้น วันนี้โรเบิร์ตและภรรยาเป็นเจ้าของบ้านหลังใหญ่อีก และอีกนั่นแหละ บ้านเป็นเพียงสัญลักษณ์ของความฝันที่บรรลุแล้ว บ้านหลังใหญ่จึงไม่ใช่ความฝัน แต่เป็นสิ่งที่เราเปลี่ยนไปในกระบวนการนั้นจึงจะเป็นความฝัน คนที่ร่ำรวยเป็นเพราะเขามีความฝันที่ใหญ่ ส่วนคนที่จนเพราะเขามีฝันเล็ก ถ้าอยากเปลี่ยนแปลงตัวเองก็จงเริ่มเปลี่ยนที่ความฝันก่อน ตอนที่โรเบิร์ตและภรรยาถังแตกและไม่มีเงินเหลือ พ่อรวยพูดว่าอย่ายอมให้ปัญหาการขาดเงินชั่วคราวครั้งนี้มาทำลายความฝันของเธอได้ เพราะความใฝ่ฝันที่เธอยังมีอยู่นี่แหละที่จะเป็นตัวช่วยฉุดไว้ในช่วงวิกฤต ท่านพูดต่อไปอีกว่าเรื่องการไม่มีเงินเป็นเรื่องชั่วคราว ถึงแม้เธอไม่มีเงิน เธอก็ยังสามารถที่จะฝันว่าจะรวยได้ เพราะความฝันไม่ต้องใช้เงิน คนจนจำนวนมากจนเพราะเขาเลิกที่จะมีความฝัน เรามาดูความฝันแบบต่างๆนะครับ มันจะมี5แบบด้วยกันนะครับ สมัยที่โรเบิร์ตเขาเรียนอยู่ชั้นม.ปลาย พ่อรวยอธิบายให้ฟังว่าคนช่างฝันมีอยู่5แบบ แบบแรกคือฝันแต่อดีต มีคนหลายคนทีเดียวที่จมอยู่กับความสำเร็จสูงสุดในอดีตของตัวเอง ตัวอย่างที่ดีที่สุดคืออัลบาดี้จากภาพยนตร์เรื่อง Married with Children เป็นตัวอย่างของคนที่อยู่กับอดีต ภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นเรื่องของผู้ใหญ่ที่ชื่ออัลบาดี้ ผู้มีชีวิตอยู่กับความฝันในอดีตที่เคยรุ่งโรจน์สมัยที่เขาเรียนอยู่ม.ปลาย และเป็นนักกีฬาอเมริกันฟุตบอลที่สามารถทำคะแนนได้ถึง4ทัดดาวในเกมเดียว พ่อเลยมักพูดว่าจุดจบของคนก็คือการอยู่กับฝันในอดีต แต่เขาจะมีชีวิตชีวากลับคืนมาอีกครั้งเมื่อเขาได้สร้างความฝันใหม่ๆขึ้นมา ไม่ใช่เพียงพวกอดีตนักฟุตบอลดาวรุ่งที่มีชีวิตอยู่ในอดีต ยังมีคนอีกมากมาย เช่น ผู้คนที่เคยเป็นอดีตนักเรียนเรียนดี อดีตนักเรียนห้องคิงห้องควีน คนที่เรียนจบจากมหาวิทยาลัยมีชื่อเสียง หรือแม้แต่คนที่เคยได้รับความชื่นชมในอดีต สมัยที่รับราชการทหาร คนเหล่านี้คือคนที่จมอยู่กับอดีตที่เคยรุ่งโรจน์ที่สุด มันถึงเวลาแล้วที่เราจะมีชีวิตชีวากลับมาอีกครั้ง เมื่อได้สร้างความฝันใหม่ๆขึ้นมา 2. พวกที่ฝันแต่เรื่องเล็กๆ พ่อรวยได้พูดว่าคนพวกนี้จะฝันเพียงเรื่องเล็กๆ เพราะเขาต้องการความมั่นใจว่าเขาทำได้ แต่ปัญหาคือถึงแม้มันจะเป็นเพียงความฝันเล็กๆ ความฝันที่เขารู้ว่าเขาทำได้แล้ว เขาก็ไม่เคยทำมันสำเร็จสักที ทีแรกโรเบิร์ตเองก็ไม่เข้าใจคนพวกนี้ จนวันหนึ่งเขาได้พบชายคนหนึ่งและถามเขาว่า ถ้าคุณมีมากเงินมากเท่าที่คุณต้องการแล้ว คุณคิดว่าคุณอยากไปที่ไหนมากที่สุด คำตอบคือ ผมจะบินไปเยี่ยมน้องสาวที่แคลิฟอร์เนีย ผมอยากพบเธอมาก เพราะผมไม่ได้พบเธอมาเกือบ 14 ปี โดยเฉพาะก่อนที่ลูกๆของเธอจะโตไปกว่านี้ นี่คือความใฝ่ฝันของผม โรเบิร์ตได้พูดต่อไปว่า เรื่องนี้คงใช้เงินแค่500เหรียญเท่านั้นไม่ใช่หรือทำไมไม่ทำเสียวันนี้ล่ะ โอ้ ผมก็อยากทำหรอกนะ แต่คงไม่ใช่วันนี้ ช่วงนี้ผมยุ่งมาก เมื่อได้พูดคุยกับคนเหล่านี้แต่ละคนแล้ว โรเบิร์ตจึงเริ่มตระหนักว่าคนช่างฝันประเภทนี้เป็นพวกที่ธรรมดากว่าที่เขาเข้าใจ เขาจะอยู่กับฝันที่เขาเองก็รู้ดีว่าเขาทำได้ แต่มันดูเหมือนกับว่าเขาไม่ได้กำลังพยายามที่จะทำ ในที่สุดสักวันหนึ่ง เราจะได้ยินพวกเขาพูดว่า ถ้าผมทำจริงๆ ผมคงทำได้ไปตั้งนานแล้ว แต่ผมไม่ได้ตั้งใจทำจริงๆต่างหาก พ่อรวยได้พูดอีกว่าคนช่างฝันประเภทนี้เป็นพวกที่อันตรายที่สุด เขาเหมือนเต่าที่กินอิ่มแล้ว หลบตัวอยู่ในกระดองของมัน ถ้าเธอไปเคาะกระดองหรือแหย่มัน มันก็จะกัดใส่เธอ คนพวกนี้ส่วนใหญ่แล้วคงไม่กล้าไปไหน เพราะนั่นเป็นสิ่งที่เขาพอใจอยู่แล้ว 3 พวกที่บรรลุความฝันแล้วหยุดฝันต่อ เพื่อนคนหนึ่งของโรเบิร์ตได้เคยพูดว่าเมื่อ 20 ปีที่แล้วผมมีความฝันที่จะเป็นหมอ แล้วผมก็ได้เป็นหมอตามที่ตั้งใจ แต่ตอนนี้ผมเริ่มเบื่อ และรู้สึกว่ามันน่ามีอะไรมากกว่านี้ นี่เป็นตัวอย่างของคนที่บรรลุความฝันแล้ว และยังอยู่กับความฝันนั้นเป็นเวลานาน ความเบื่อเป็นสัญญาณที่บอกให้รู้ว่าถึงเวลาสำหรับความฝันใหม่ๆ พ่อรวยมักพูดว่าคนส่วนใหญ่ได้มีอาชีพเหมือนกับที่เขาฝันไว้ตอนอยู่ม.ปลาย แต่ปัญหาคือพวกเขาเรียนจบม.ปลายไปตั้งหลายปีแล้ว มันถึงเวลาสำหรับความฝันและการผจญภัยใหม่ๆแล้ว 4. พวกที่ชอบฝันใหญ่ แต่ไม่เคยวางแผนที่จะทำอย่างจริงจัง พวกนี้ก็ไม่ได้บรรลุอะไรเลยเช่นเดียวกัน พวกเราล้วนมีเพื่อนประเภทนี้ด้วยกันทั้งนั้น พวกเขามักพูดว่าผมจะเล่าแผนงานใหม่ให้คุณฟัง มันเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่มากที่ผมเพิ่งคิดได้ หรือไม่ก็พูดว่าครั้งนี้จะต้องไม่เหมือนเดิมอีกแน่ มันเป็นความคิดที่เพิ่งผลิดอกออกมา หรือผมกำลังทำงานหนักขึ้นเพื่อจะได้มีเงินมากพอสำหรับค่าใช้จ่ายและเหลือไว้สำหรับการลงทุนอะไรสักอย่าง หรือ ผมเพิ่งได้ยินมาจากบริษัทใหม่ที่เพิ่งเข้ามาเริ่มดำเนินการในเมืองต้องการคนที่มีคุณสมบัติแบบผมอยู่พอดี ครั้งนี้ผมต้องรุ่งแน่ๆ พ่อรวยพูดว่ามีน้อยคนมากที่บรรลุความฝันของเขาตามลำพัง คนประเภทนี้เมื่อมีความฝันแล้วสิ่งที่เขาต้องทำก็คือ วางแผนงานและหาเพื่อนร่วมทีมที่สามารถช่วยเขาสร้างความฝันให้เป็นจริงได้ 5. ผู้ที่มีความฝันที่ใหญ่ และเมื่อบรรลุความฝันแล้วเขาก็เดินหน้าต่อไปเพื่อหาความฝันที่ใหญ่ยิ่งขึ้นไปอีก โรเบิร์ตคิดว่าพวกเราส่วนใหญ่ก็คงอยากเป็นคนประเภทนี้ ตัวผมด้วยนะ เมื่อเข้ามาศึกษาธุรกิจการตลาดแบบเครือข่าย เรื่องที่ทำให้ผมรู้สึกดีที่สุดก็คือ ผมพบว่าตัวผมเองมีความฝันที่ใหญ่ขึ้น ธุรกิจนี้จะสนับสนุนให้ผู้คนคิดใหญ่และลงมือทำมันให้สำเร็จ ขณะที่ธุรกิจแบบเดิมทั่วไป เจ้านายของคุณมักไม่ต้องการเห็นคุณมีความฝันเป็นส่วนตัว บ่อยครั้งทีเดียวที่ผมได้พบว่าความฝันของคนหลายคนถูกทำลายจากธุรกิจที่เขาทำงานอยู่ ผมสนับสนุนธุรกิจการตลาดเพราะว่า แบบเครือข่ายเพราะว่าธุรกิจประเภทนี้เกิดขึ้นจากการกระตุ้นให้คนมีความฝันที่ยิ่งใหญ่ และสนับสนุนให้คนเหล่านั้นสร้างฝันของพวกเขาให้เป็นจริงขึ้นมา ถ้าคุณเป็นคนที่มีฝันที่ยิ่งใหญ่และเป็นคนที่รักจะช่วยเหลือคนอื่นให้บรรลุความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ของพวกเขา ธุรกิจการตลาดแบบเครือข่ายคือธุรกิจสำหรับคุณอย่างแน่นอน ธุรกิจสำหรับคนที่ต้องการช่วยเหลือผู้อื่นสร้างความฝันของเขาให้เป็นจริง ซึ่งเป็นโอกาสที่คุ้มค่าที่จะทุ่มเทต่อไป วันนี้ก็ขอจบบท เรื่องเครือข่ายที่ 6 โอกาส ที่ 5 แต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณครับ ชอบมากเลยวันนี้พี่โกละเอียดดีมากเลย อย่างหนึ่งที่หนังสือสรุปดีมากที่พี่โกแบ่งปันเราคือว่าเมื่อไหร่ที่มีสัญญาณว่าเราเบื่อครับ เราควรมีความฝันใหม่เนาะ แม่เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ขับเคลื่อนชีวิตมนุษย์จริงๆเนาะ ความฝันทำให้เราเดินหน้าต่อได้ และความฝันนี่แหละทำให้เรา มีชีวิตที่มันดีขึ้นนะครับชอบผู้นำคนหนึ่งของพวกเราที่ยัง active ตลอดคือคุณนกอรอนงค์ศิริวานิชเนาะท่านเป็นคนหนึ่งที่มีความฝันใหม่ตลอดเวลา และเราก็จะเห็นว่าเดี๋ยวก็บินไปนู่นบินไปนี่บินไปนั่นครับ เอาเป็นตัวอย่างได้นะ ผู้หญิงคนนี้ไม่ธรรมดาครับ มีความฝันใหม่ตลอด มีทุกอย่างแล้วนะ50 ล้านแล้ว แล้วก็รายได้ต่อเดือนก็หลายแสนเฉียดล้านเนี่ยครับ แต่ยังมีความฝันตลอดเวลา ดูแล้วชีวิตมันสนุกสนานดีเนาะ อยากจะเล่าตรงนี้ พอถึงวันหนึ่งแล้ว เรามีมากพอ มีมากพอละ แล้วดูมีมากเกินไปด้วยนะ เราจะทำอะไรเลยเนี่ย ทำอะไรก็ได้ที่มันให้ชีวิตสนุก อะไรคือสนุกทำงานก็สนุกไง บินไปหาดใหญ่ บินมาขอนแก่น บินไปนู่นนี่นั่น คิดว่าชีวิตแบบนี้สนุกไหม พิมพ์มาให้ฟังหน่อย ชอบไหม จะชอบไหมชีวิตแบบนี้ เดี๋ยวก็เจอกันที่จังหวัดนู้น เดี๋ยวก็เจอกันที่นั่น เจอกันที่นี่แบบนี้ครับ เดี๋ยวก็พาคุณแม่ไปกินข้าวที่นู่นที่นี่ ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นชีวิตที่น่าสนุกมากเลยนะ เพราะอะไร มันไม่มีข้อจำกัดในชีวิตเลยอะใช่ไหมครับ มันแทบจะไม่มีข้อจำกัดเลย ชอบมากเลยแบบนี้ และถ้าวันหนึ่งครับ เราไม่หยุดที่จะเดินหน้าทำธุรกิจนี้ วันนั้นก็จะเป็นของเราเช่นเดียวกัน ไม่มีล้มเหลวนะ มีแต่เราจะเลิกไปก่อน ช่วงเวลาที่เราต้องปรับตัว ช่วงที่เราต้องพัฒนาตัวเอง มันมีหลายจังหวะที่เราแอบสงสัยบ้างในธุรกิจนี้ แต่ขอให้เชื่อเถอะครับนะ มันก็เป็นของเราได้เหมือนกัน วันนี้ที่ผมจะแรงบันดาลใจให้กับผู้นำต้นแบบของพวกเราครับ เป็นคนที่พวกเราคุ้นเคยกันดีอยู่แล้ว และก็ท่านไม่ค่อยจะออกเวทีบรรยายเท่าไหร่นะ นานๆจะได้ฟังท่านที สองคนนี้มาเป็นคู่ สองคนนี้มาเพราะเรื่องมรดก รู้จักแล้วใช่ไหม คุณมิ้นท์ทารินอุเทนรัตน์ครับ กับแม่อีทพวงแก้วอุเทนรัตน์ ที่มาที่ไปเนี่ย แม่อีทเป็นครู พี่ธวัฒน์ซึ่งเป็นพ่อของคุณมิ้นเนี่ย เป็นวิศวกรไฟฟ้าครับ ทำเรื่องอะไรบ้าง ทำตัดลิฟต์ แนวดิ่งใช่ไหม ทำเรื่องลิฟต์ครับ ทำธุรกิจลิฟต์ให้กับแต่ละสำนักงานครับ อะไรอีกอะ ทำตัดถนน เท่าที่ผมรู้นะ ทำเครื่องมือแพทย์ ทำอะไรอีกจำได้ไหม <laughs> แต่ละคนจำได้ไหม สุดท้ายทำ MV ส่งประเทศลาวครับ โดยที่นางเอก MV คือแม่อีทเอง แม่อีทเอง MV คือทำเพลงใช่ไหม ซื้อเพลงมาแล้วก็ทำ MV ส่งลาวนะครับ MV ยังไงเลย MV ผู้หญิงสวยๆเงี้ย เดินอยู่ในทะเลแล้วก็เอามาประกอบเพลงนะครับ เพลงสมัยก่อนเป็นแบบนั้น ซึ่งนางเอกก็คือแม่อีทนั่นแหละเนาะ พี่ธวัฒน์ทำหลายอย่าง พี่ธวัฒน์ทำหลายอย่าง โดยที่ทำซีดีขายใช่นะ MV ซีดีขายถูกต้องถูกต้อง ซีดีขายอันเดียวกันอันเดียวกันขอบคุณครับพี่โก MV คนบางท่านอาจจะไม่รู้จัก โดยที่ทำหลายธุรกิจมาก รับผิดชอบทุกอย่างที่บ้านครับ รับผิดชอบทุกอย่างที่บ้าน จนอันนี้ผมเล่าให้ฟังเลยนะ ลึกๆคือ จนแม่อีทกดเงินไม่เป็นอ่ะ เพราะพี่ธวัฒน์ดูแลทั้งหมดเลย แม่อีทกดเงินไม่เป็นเลยอะ คิดดูแล้วกัน วันที่พี่ธวัฒน์เสียชีวิตนี่คือต้องไปยืนอยู่หน้าตู้กับพี่มิ้นท์นะว่ากดเงินยังไงทำยังไง คือมันเป็นแบบนั้นจริงๆนะ มันไม่ง่ายเลยนะชีวิตเขาอะ เพราะคุณพ่อคือพี่ธวัฒน์ดูแลไปทุกอย่างครับ ก็ ทำ4ธุรกิจ4ธุรกิจที่เล่าให้ฟังบวกกับแม่อีทเขาก็ทำเป็นครูใช่ไหมแม่อีทเขาก็เป็นครูดีเด่นนะ ได้เบี้ยเพิ่มปีละ500หรือ500บาทเนาะได้เบี้ยเพิ่มปีละ500บาทครับเป็นครูดีเด่นไม่หยุดสักวันมาทุกวันมาเป็นเบี้ยขยัน จนวันหนึ่งเนี่ยรถเสีย รถของพี่ธวัฒน์นี่เสียครับ ก็เลยลากเข้าอู่ไปซ่อมแล้วก็ได้รู้จักพี่เหน่งพี่คิมพี่เหน่งศศินาครับ ซึ่งเป็นโค้ช ที่รู้จักกับพี่เจอรี่เนาะสายตรงกับพี่เจอรี่นี่ครับ พี่เหน่งนี่ก็เล่าให้พี่คิมฟังตัวที พี่เหน่งซึ่งเป็นแฟนพี่คิมซึ่งเป็นโค้ชระดับสูงพวกเราเนี่ยก็คุยให้พี่ธวัฒน์ฟังว่ามีธุรกิจของ Unilever สนใจไหม ลองเข้ามาดูไหมพูดเรื่องแผนก็วิศวกรนะเนาะ ก็ต้องคุยเรื่องแผนให้ฟัง ซึ่งพี่ธวัฒน์เป็นวิศวกรใช่ไหมครับต้องคุยเรื่องแผนให้ฟัง พี่ธวัฒน์ฟังแล้วก็อยากทำอะเนาะ แต่ก็หาทางสปอนเซอร์ครับ คือกลับมาถึงบ้านซ่อมรถเสร็จแล้วกลับมาถึงบ้านก็นอนก่ายหน้าผากครับ แม่อีทเห็นสัญญาณไม่ดีก็ถามพี่ธวัฒน์เป็นอะไรเนี่ยครับ พี่ธวัฒน์ก็มีวิธีการสปอนเซอร์นะพี่ไปเจออยู่ธุรกิจหนึ่งมาอีท แต่มันน่าจะเหมาะกับอีทมากกว่าธุรกิจอะไรเหรอก็พากันที่มาที่ยูเฮาส์ครับ มา สมัครใช่ไหม <laughs> เทคนิคดีมากก่ายหน้าผากให้ถามถูกต้องถูกต้องเนี่ยคล้องจองพอดีเลย ก็พากันไปที่ยูเฮาส์ครับมานั่งเรียน มานั่งฟัง แต่ก็ยังไม่สมัครนะเป็นเดือนเลยนะ จนสุดท้ายโค้ชเขาก็บอกว่า เมื่อไหร่จะสมัครมาเนี่ยครับจะได้ลองใช้สินค้าแม่อีทก็เข้าใจไปว่า จะเอายอดก็พูดกันดีๆสิไม่ต้องมาพูดไว้ให้ใช้สินค้าอะไรก็เข้าใจแบบนั้นนะก็สมัครไปครับแล้วก็นั่งอยู่หลังห้องนะแล้วแอบคือประมาณว่ามาฟังให้วิทยากรถ้า เราไม่ได้มาฟังวิทยากรเขาก็จะพูดไม่ได้นะครับ ก็เลยมาฟังเป็นแรงบันดาลใจอย่างนั้นนะแม่อีทก็พูดนะครับ พอมาฟังแล้วเนี่ย เริ่มรู้จักธุรกิจ เริ่มชวนคนแม่อีทเขาเริ่มหน้าดีขึ้นใช่ไหมเพราะเขาซื้อสินค้าไปใช้ตอนนั้นนะตอนสมัคร เพื่อนๆก็อยากรู้ ว่าแม่อีทไปทำอะไร แต่เขาไม่กล้าขายเพราะว่าผอ.กฎของโรงเรียนคือห้ามขายของในโรงเรียนห้ามครูทำอาชีพเสริมครับ แม่อีทก็ไม่กล้าบอก และยังไงต่อเพื่อนก็ขยันขยอถามจนสุดท้ายครับ พามาที่ยูเฮาส์พามาที่ยูเฮาส์ก็ช้อปปิ้งกันใหญ่เลยครับช้อปปิ้งกันใหญ่แล้วหลังจากนั้นคือพอเอากลับไปที่โรงเรียนครูนะแม่อีทเขากลัวใช่ไหมกลัวว่าจะเป็นที่จับจ้องของสายตาคนอื่นครับแต่คนอื่นเขาไม่ได้คิดแบบนั้นนี่เขาก็กระจายข่าวครับโอ้ยตรงนี้ดีมากสินค้าตรงนั้นดีตรงนู้นดีคือมันผิดคาดอ่ะ มุมมองเรื่องนี้อยากให้เข้าใจนิดนึงนะหลายคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยกูพูดแบบนี้ไม่ดีพูดแบบนั้นไม่ดีเดี๋ยวจะผิดกฎข้ามกฎแต่คนอื่นเขาไม่ได้คิดแบบนั้นนะครับคนอื่นเขาก็ยังพูดได้ปกติเห็นไหมคนอื่นเขาก็กลัวเขาก็ไม่ได้กลัวเขาก็ยังพูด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 ไปจนแม่อีทมีลูกค้ามากขึ้นจากคนที่กลัวการขายครับสุดท้ายตอนนี้สโมสร50 ล้านใช่ไหมตอนนี้50หรือ30นะจำตัวเลขไม่ได้เนาะแต่ชัวร์แน่นอนเกิน30ไปแล้ว จากคนที่กลัวการขายได้เป็นนักขายตรงดีเด่น จากคนที่ไม่รู้จัก ใครเลยจนทุกวันนี้มีองค์กรหลายแสนคนครับ บอกได้เลยว่าหลายแสนคนนะทุกวันนี้นะเพราะเขาก็เป็นต้นสายต่อจากพี่เจอรี่ใช่ไหมพี่เจอรี่เคเคหลุยมี6สายงานใช่ไหมครับ ต่อจากสายพี่เจอรี่เขาก็เป็น1ใน6สายของพี่เจอรี่ครับพี่เจอรี่มีพันล้านแม่อีทก็น่าจะมีสัก600 600 500 600 700 ล้านนะครับต่อปีนะต่อปีจากคนที่ไม่รู้จักธุรกิจนะฮะจากคนที่ไม่รู้จะชวนใครนะครับ ก็มียอดธุรกิจหลายร้อยล้านต่อปีแบบนี้ครับ เขาก็ไม่ได้เล่ารายละเอียดว่าเขาเริ่มต้นมายังไงนะเขาก็ไม่ได้เล่าละเอียดว่าเขาทำยังไงครับเพราะว่า รายละเอียดที่มันน่าสนใจมากกว่าเรื่องวิธีการของเขาก็คือว่า เรื่องของการส่งต่อเป็นมรดก พี่ธวัฒน์เนี่ยเป็นโรคเบาหวาน และเป็นไวรัสตับอักเสบ C ด้วย B เป็นไวรัสตับอักเสบ B ด้วย ไม่แสดงอาการ แต่ค่าตับสูงมาก มีอยู่วันหนึ่งที่พี่ธวัฒน์ออกมาจากห้องครับ แล้วบอกที่บ้านว่า ปวดท้องปกติผู้ชายคนนี้จะแข็งแรงมากเลยนะจะไม่บ่นเรื่องอะไรเล็กๆน้อยๆให้ที่บ้านฟังเลยเพราะกลัวที่บ้านเป็นห่วง แต่วันนี้เดินออกมาแล้วบอกว่าปวดท้อง ก็เลยพาไปที่โรงพยาบาล พอพาไปที่โรงพยาบาลเสร็จแล้วก็ไม่ได้กลับมาครับ คุณปุ๋มเอ่ยพี่ตูนมนชัยเอ่ยก็ไปเยี่ยมครับแล้วหวังว่าจะได้กลับสุดท้ายก็ไม่ได้กลับ แต่อย่างหนึ่งที่รู้คือว่าในวันงานศพครึ่งหนึ่งอ่ะ เป็นคนของ Unilever ครับเกือบทั้งหมดนะเป็นคนของ Unilever มากกว่านั้นคือ มีเจ้าหนี้มาทวงด้วยนะ มีเจ้าหนี้มาทวงมาถึงที่บ้านเลยมาถึงที่งานศพเลยบอกว่าป้าติดตรงนั้นตรงนี้ครับ คือ4ธุรกิจที่พี่ธวัฒน์ทำลูกไม่มี connection ลูกไม่สามารถทำต่อได้ครับทั้งลิฟต์เอ่ยใช่ไหมตัดถนนใช่ไหมครับ เครื่องมือแพทย์ ซีดีทำซีดีขายใช่ไหม4ธุรกิจทำต่อไม่ได้ต้องล้มครับปิดไปต้องเป็นหนี้ แต่ธุรกิจหนึ่งที่สามารถทำต่อได้เลยคือ Unilever นะครับแม่อีทจับมือพี่มิ้นครับแล้วก็ไปเป็นเพื่อนแม่นะอยู่เป็นเพื่อนแม่นะเนี่ยครับจนพี่มิ้นทุกวันนี้ก็ดูแลองค์กรครับ ดูแลทีมดูแลเรื่องการใบกราฟิกดูแลเรื่องการ coaching ในทีมทั้งหมดครับพวกเราที่เห็นเบื้องหลังทุกอย่าง smooth แบบนี้นะ มันไม่ได้ smooth มาตั้งแต่แรก มันไม่ได้ราบรื่นมาตั้งแต่แรกนะ ฝีมือส่วนใหญ่เป็นฝีมือพี่มิ้นนะครับ เพราะอะไรผมอยู่เบื้องหลัง ผมอยู่หลังบ้านผมรู้ คนที่ทำงานหนักสุดๆเลยคือพี่มิ้นทารินครับ คนที่ต้องกระจายงานให้คนอื่น คนที่รับภาระทั้งหมดครับ โดยเฉพาะช่วงโควิดใหม่ๆ เรามีประชุมออนไลน์ใช่ไหมพี่มิ้นต้องอยู่ประจำหน้าคอมครับ เพราะเรามีฟังก์ชันทุกวัน ไปไหนไม่ได้เลยจงเป็นออฟฟิศซินโดรม และองค์กรเขาขยายไป 5 ประเทศครับ พูดง่ายๆคือทุกวันนี้รายได้หลายแสนบาทต่อเดือนจนสโมสร 50 ล้านน่ะ และมากกว่านั้นคือลูกสามารถมารับต่อธุรกิจนี้ได้ จะทำต่อหรือไม่ทำต่อไม่เป็นไรนะ แต่รับจากตรงที่คุณพ่ออยู่ได้เลย เป็นองค์กรที่สามารถอยู่ได้ชั่วลูกชั่วหลานจนกว่า Unilever จะไม่อยู่บนโลกนี้ครับ แต่เสียใจด้วย Unilever อยู่มา100 ปี เขาจะอยู่ไปอีก100 ปีครับ เพราะอะไรถึงว่าแบบนั้น เขาเป็นองค์กรใหญ่ครับ และปรับตัวเร็วด้วย เข้าใจใช่ไหม Unilever เป็นองค์กรใหญ่และปรับตัวเร็วมากครับ ดังนั้นครับ เป็นกำลังใจพี่โก พี่ยา พี่นัท อยากทิ้งมรดกไว้เบื้องหลังครับ อยากทิ้งทรัพย์สิน อยากทิ้งกองมรดกไว้ให้ลูกหลาน โดยที่ลูกหลานท่าน เกิดมาแล้วสบาย ใช้ชีวิตตามความฝันได้เลย ไม่ต้องวิ่งหาเงิน ใช้ชีวิตตามความฝันของเขา ให้เขาไปเปิดโลก ให้เขาเดินตามเส้นทางของเขา โดยมีธุรกิจนี้รองรับ Unilever สามารถให้พวกเราได้ ตั้งใจทำด้วยกันเนาะ เป็น Area Executive ครับ แล้วก็มี Area 3 สายข้างล่าง สามารถหยุดเกษียณได้ แต่รายได้ไม่หลุดตลอดชีวิตนะครับ นึกถึงวันที่เราเป็น Area ไว้ นึกถึงวันที่มี Area 3 สายข้างล่างไว้ แล้ววันนั้นนะใช้ชีวิตให้สบายที่สุด ผมก็จะเจอพี่โกที่ฮ่องกงเหมือนกันครับ หรือบางทีอาจจะเจอพี่ยาที่ประเทศจีนเพราะบินไปบรรยาย หรือบางทีอาจจะเจอพี่นัทที่สิงคโปร์เหมือนกันครับ เพราะว่าไป coaching ทีมงานที่นั่นครับ วันต่อมา3คนอาจจะนัดกัน ไปกินข้าวที่มาเก๊าเหมือนกันครับ ไปล่องเรือที่นั่น มาเก๊าจูไห่ ทุกวันนี้มันจะเป็นแบบนั้นจริงๆนะ ให้นึกภาพแบบนั้นไว้ครับ และมากกว่านั้นคือกินบียอนเยอะๆนะ กินอาหารเสริมเยอะๆ อายุ 50 อายุ 60 70 75 80 ยังทำงานได้คล่องเปลือ เจอกันที่นู่นที่นี่ เจอกันที่นู่นนี่ ฝันไว้นะครับ อะไรที่มนุษย์ฝันได้เป็นไปได้ เพราะว่าตอนนี้ ธุรกิจเครือข่ายอันดับหนึ่งของโลกรายได้ต่อเดือนเดือนละ 30 ล้าน แน่นอนครับ เราก็จะไม่ต่างจากนั้น เพราะเราเป็นเลือดเนื้อเชื้อไขของ Unilever เลย Unilever Life เนี่ย เขาก็จะดันให้ถึงจุดนั้นเหมือนกัน ขอแค่พวกเราจับมือกันและเดินหน้าครับ ไม่หยุด ไม่หยุด ทำจนกว่าจะสำเร็จเป็นแอเรียด้วยกันนะครับ เช้านี้ แบ่งปันแรงบันดาลใจแบบนี้นะครับ